สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ เกี่ยวกับการทำความสะอาดมีดเวลาที่เราไปหั่นกล้วยเนาะ หั่นคั่วกล้วยนะคะ ทีนี้ มียางของกล้วยนะคะ ยางของกล้วยจะติดมีดเนาะ ทีนี้ไปล้างทำความสะอาดยังไงก็ไม่ออกนะคะ ล้างใช้ น้ำยาล้างจานล้างก็ไม่ออกเนาะ ขออภัยในเสียงดังนะคะ ทีนี้ ก็มีวิธีมาบอกนะคะ เคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มี ทิชชู่นะคะ ทิชชู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันพืชนะคะ จะเป็นน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเทออกมาจากขวดใหม่ๆก็ได้เนาะ นี่เห็นไหมคะ คราบ คราบยางกล้วยนะคะ คราบยางกล้วยเหลืองๆเนาะ เหนียวๆนะคะ เหนียวๆด้วย เวลาเราจับ ล้างไม่ออกเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ใช้ทิชชู่นะคะ จุ่ม จุ่มน้ำมันพืชนะคะ จุ่มลงไป จุ่มน้ำมันพืชลงไปเนาะ แล้วก็ก็เอามาเช็ดนะคะ เอามาเช็ดลงไปที่มีด ที่มียางกล้วยติดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ คราบดำๆออกมาแล้วค่ะ คราบดำๆออกมา ก็จุ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เช็ดจนกว่าจะหมดนะคะ จนกว่า ยางกล้วยที่เกาะอยู่ที่มีดจะหมดไปนะคะ นี่ค่ะ คราบ คราบยางกล้วยดำๆออกมาเลยนะคะ แล้วก็มาจับดูว่า ยางกล้วยหายไปหมดหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็ยางกล้วยออกไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะไปล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ล้างทำความสะอาดเอาน้ำมันพืชที่ติดอยู่ในมีดที่เราเช็ดนะคะ ทำความสะอาดออก ก็ไปล้างปกติเลยนะคะ ใช้ น้ำยาล้างจานเนี่ยแหละค่ะ ล้างมีดทำความสะอาดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เอาฟองน้ำใส่น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ล้างธรรมดาเลย ล้างแบบที่เราล้างจานเลยนะคะ ล้างเพื่อเอาน้ำมัน น้ำมันพืชที่เราเช็ดเมื่อกี้นี้ออกไปนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า มีดจะสะอาด จะสะอาดขึ้นนะคะ คือยางกล้วยหมดหายไปหมดเลยนะคะ ยางกล้วยหายไปหมดเลยไม่เหนียวแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่เหนียวแล้วนะคะ เราเอาไป เอาสำลีชุบ น้ำมันพืชมาเช็ดก่อนแล้วค่อยเอามาล้างนะคะ ยางกล้วยก็หายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้สะอาดเลยนะคะ มีด ล้างออกได้ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ย ไม่มีแล้วนะคะ คราบเหลืองๆหายหมดเลยนะคะ สะอาดเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เอาเกล็ด เกล็ดความรู้นะคะ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ มาบอกกันนะคะ เคล็ดลับดีๆนะคะ ค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ